เทศกาลภาพยนตร์และโทรทัศน์ LGBTQ+ นานาชาติแห่งประเทศไทย หรือ Thailand International LGBTQ+ Film and TV Festival ประจำปี 2567 จัดงานสัมมนาระหว่างประเทศ ว่าด้วยความเท่าเทียมทางเพศ และความหลากหลายทางเพศ ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยงานสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นด้วยความร่วมมือ ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และพันธมิตรจากภาคเอกชนชั้นนำ มุ่งเน้นการสนับสนุนการสนทนาเพื่อขับเคลื่อนสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ ความหลากหลายและความเท่าเทียมทั้งในประเทศและระดับนานาชาติค่ะ
สัมมนานะครับระหว่างประเทศนะครับ ที่ต้องการส่งเสริมความหลากหลายความสัมมนานะครับระหว่างประเทศนะครับ ที่ต้องการส่งเสริมความหลากหลายความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งร่วมกับบริษัทกันตนานะครับเนี่ยคุณเต้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นภาคเอกชนที่ขับเคลื่อนสำคัญนะครับ ภาครัฐไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน เพียงลำพังได้ เพราะฉะนั้นต้องมีหุ้นส่วนเข้ามาขับเคลื่อน ก็ในห่วงนี้นะครับก็จะตั้งแต่วันที่จริงๆตั้งแต่วันที่6นะตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะครับก็กันตนาเองก็ เขา ขับเคลื่อนเรื่อง LGBTQ+ นะครับแล้วก็กับเรื่องฟิล์มนะครับเพื่อที่จะผลักดันนะครับ ความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศให้เป็นที่รับรู้ของสังคม แล้วก็เรื่องของฟิล์มซึ่งเป็นภารกิจที่กันตนาเขามีความเชี่ยวชาญนะครับมาขับเคลื่อนกัน ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราก็มาร่วมมือกัน ในวันนี้ก็มีเรื่องของการเสวนานะครับการสื่อสาร นะครับให้สังคมได้ทราบถึงความหลากหลาย ความเท่าเทียมนะครับทางเพศเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกันเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ
หลักๆเลย Festival ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆท่านเลยโดยเฉพาะท่าน สันด้วยนะครับแล้วก็ อาศัยความกล้าหาญมากนะครับในการรวมพลังที่จะทำให้เกิดงานแบบนี้ครั้งแรกเป็นการรวมคอนเทนต์จากทั่วโลกนะครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงอยากสื่อสารและอยากสื่อสารเรื่องอะไรนะครับสื่อสารกับใครครับแล้วก็ใช้ภาพยนตร์ใช้ บุคคลสำคัญนะครับ มาช่วยกันพูดสื่อสารตรงนี้ครับ
ครับผม
ในส่วนของคุณเต้เองมีคัดเลือกยังไงบ้างคะสำหรับภาพยนตร์ที่เราจะนำมาฉายอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจากทั่วโลกเราค่อนข้างจะ selective ในการดูว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นๆเนี่ยเรตติ้งเหมาะกับหลายๆหลายๆกลุ่มที่จะเชิญเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเราต้องการสื่อสารให้ครบทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรกเนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับแล้วก็ คือก็ต้องเรียนย้ำว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เราจัด film festival ขึ้นเราจัดที่ไหนนะแต่เป็นครั้งแรกที่รวม LGBTQ+ content จากทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราต้องการเป็นฐานเป็น hub ของLGBTQ+ content การผลิตเป็นฐานนะครับของโลกครับ
ต้องขอบคุณทางกันตนานะครับที่คุณเต้เองก็ลุกขึ้นมาผลักดันเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่คุณเต้พูดว่าเราต้องการเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับในการที่ส่งเสริมสิทธิ์เหล่านี้จริงๆร่วมกันซึ่งจะเห็นความร่วมมือว่า ภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันแล้วก็มี หุ้นส่วนที่เป็นต่างประเทศเพื่อที่เราต้องการเป็นผู้นำของโลกใบนี้จริงๆว่าเรากล้าหาญอย่างที่คุณเต้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วนะครับแล้วก็การที่มีพรบสมรสเท่าเทียมก็แสดงจุดยืนของประเทศไทยชัดเจนว่าเราต้องการความเท่าเทียมเราต้องการความ ลดความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับเจตคติในสังคมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนไปด้วยกันเราก็จะเห็นความเท่าเทียมร่วมกันครับ
ครับ
ผมคิดว่าการสื่อสารให้สังคมไทยนะครับคนไทยได้ทราบวันนี้เราเชิญ เอกอัครราชทูตต่างๆนะครับผู้แทนจากต่างประเทศมาร่วมนี่คือแปลว่าสากลเนี่ยเขาเปิดรับเปิดกว้างเขาเห็นความเท่าเทียมมาแล้วแต่ว่าอาจจะมี เจตคติของสังคมไทยบางส่วนซึ่งต้องการให้ท่านเปิดกว้างนะครับแค่ท่านเปิดใจเปิดกว้างนะครับความเท่าเทียมความหลากหลายต่างๆนั้นเป็นแค่มายาคติต้องการจริงๆแล้วต้องการให้สังคมไทยได้เปิดใจนะครับมายอมรับนะครับก็จะเกิดความเท่าเทียมกันครับ